Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเก้า ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น LEGNDER ชมกันครับ สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ต่อเนื่องอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับรถ PPV นะครับขออนุญาตรีวิวอาจจะ มืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วก็เลยรีวิวในโชว์รูมไม่ได้ออกไปรีวิวที่สวนสถานที่ที่เราเคยชินนะครับเพื่อเป็นการ เป็นอุปสรรคต่อการอัปโหลดคลิปเข้าใหม่สดใหม่ทุกๆวันในช่อง YouTube ของเราก็ในร่มเราก็ทำการได้วันนี้ผมอยู่กับ สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเก้า ที่เป็นหน้าสุดท้ายแล้วและเป็นตัวสุดท้ายแล้วก่อนที่จะมีการเปลี่ยนโฉมนะครับก่อนที่มีการเปลี่ยนโฉมก็เชื่อกันว่าส่วนใหญ่เจ้าของเดิมก็จะไปเปลี่ยนรุ่นนั่นแหละนะครับคือรู้สึกเจ็บใจเหมือนกันนะบางคนที่แบบตามรุ่นตามรุ่นรถใหม่นะออกปีสิบเก้ามาปียี่สิบออกหน้าใหม่มาแล้วนะครับฉะนั้นแล้วก็ได้เป็นมือสองมาขายแล้วสภาพเป็นยังไงกันบ้างจะเล่าให้ฟังนะครับขออนุญาตเปิดดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับหัวใจสำคัญของการดูรถมือสองก็จะต้องดูที่นะครับด้านหน้าก่อนนะครับว่ารถ มีปัญหามาไหมรถชนรถคว่ำหรือเปล่ารถมีปัญหามาหรือเปล่านะครับส่วนตัวนี้คือเป็นเดิมๆ standard จากโรงงานนะครับพวก ไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daytime อะไรพวกนี้นะครับ นะตัดหมอกก็จะเป็นตัดหมอกเล็กแล้วเขาเรียกตัดหมอกเล็กตัดหมอก แอล อี ดี แล้วนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่ามันก็จะเป็น ไฟธรรมดานะครับเป็นไฟธรรมดา วิธีการดูรถปีสิบเก้านะตัว ที อาร์ ดี ก็เหมือนกันนะครับโมเดลสองพันสิบเก้า และที่ที่สำคัญที่ผมพูดเนี่ยคือสิบเก้าแท้นะครับคุณผู้ชมดูก่อนนิดนึง ปีหกสองอ่ะพูดง่ายๆนะครับจดทะเบียนสิบเจ็ดตุลาหกสอง เก็บอ๋อครบสองปีพอดีนะครับรถสองปีพอดีนะเพราะว่าเพิ่งผ่านสิบเจ็ดตุลาหกสี่มานะครับ สองจุดสองจุดสี่ วี นะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับฉะนั้นแล้วเป็น PPV ที่ นิยมเยอะเพราะว่าหนึ่งเรามันตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับจะให้แรงไม่แรงนะครับจะให้แบบจุดจาร์ดปืดปาดนะครับแรงๆเหมือนกับตัวบล็อกเครื่องสองพันแปดนะครับที่ผมขับอยู่เนี่ยคือแรงมากตัวนั้นแต่น้ำมันก็ตามสัดส่วนแต่ว่าตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับขับดีๆไม่รีบมากใน สิบสาม สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนี่สบายๆนะครับนี่คืออาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ สองจุดสี่ วี ของ Fortuner ในขายดีนะครับแน่นอนนะรถแค่สองปีเต็มนะครับสภาพนี่ ก็ไม่ต้องพูดถึง นะครับ สวยเดิมอลังการมากนะครับสวยเดิมอลังการมากนะผ่านมาสองปีราคาหายไปเท่าไหร่ตัวนี้ราคานะราคาเต็มเขาเลยเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งสี่สองแล้วกันนะครับ หนึ่งจุดสี่สอง ล้าน นะครับตอนนี้ผมมาขายอยู่ เท่าไหร่ดีล้านห้าหมื่นนะครับเท่าคันเดิมที่ปล่อยไปเพราะว่าปีสิบเก้าผมปล่อยไปหลายคันแล้วนะครับทั้งสีขาวสีดำสีเทาปล่อยไปราคาเดียวหมดเลยนะครับหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทคือราคาค่าตัวของเจ้า Fortuner สองจุดสี่ วี ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็น LEGNDER ตัวนี้นะครับแน่นอนนะครับแม็กยางก็ยังเป็นคู่ตัวมาเพราะว่ารถเพิ่งได้สองปีเองนะยังเป็นเป็นแม็กยางสิบแปดนิ้วนะครับยางติดรถมา Bridgestone ปีสองพันสิบเก้า เพราะรู้สึกคันนี้วิ่งไปแค่ สามสี่ หมื่นโล ส่วนใหญ่รถปีสิบเก้าวิ่งประมาณนี้นะครับผมได้มาปีสิบเก้าส่วนใหญ่ก็วิ่งไม่เกิน ห้าหมื่น โล เพราะว่ามันก็ตามมาตรฐานเขาเลยถ้าวิ่งเยอะกว่านี้แสดงว่าใช้งานมันหนักไงนะครับเหมือนกับที่ผมขายราคาถูกๆถ้าตัวที่ราคาถูกกว่านี้ที่ไม่ประมาณสักแสนเจ็ดแสนแปดเนี่ยก็ราคาไม่ถึงล้านนะนะแปดแสนกว่าบาทเก้าแสนก็มีนะครับมีให้เลือกเยอะถ้าเป็น Fortuner ถ้ามาที่มงคลกันแล้วมีให้เลือกหลายราคาไม่ใช่ว่าตัวเอ๊ะไม่น้อยขายแพงราคาสูงไปถามว่ามันสูงไหมมันก็ไม่สูงหรอกเพราะว่าสองปีมันราคามันหายไปประมาณสักเกือบสี่แสนน่ะ นะครับนี่นี่เป็นแบรนด์หลักอันดับหนึ่งนะพอเป็นมือสองก็เห็นผลเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มาดูที่ภายใน นะครับของรถปีสิบเก้านี่ความใหม่คือยังสดอยู่นะครับตัววงตัวเบาะนี่คือยังไม่มีการแบบ สึกหรอยังไม่ทรุดเหมือนเพื่อนนะครับเพราะว่ารถยังถือว่ายัง ไม่เหมือนกับตัวปีสิบหก สิบเจ็ดที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับสภาพภายในก็ยังเป็น ความสวยงามลงตัวอยู่ไม่ไม่มียุบบุบสลาย นะครับ สี่หมื่น กิโลคันนี้อ่า คันก่อน สี่หมื่นห้าพัน นะครับถ้าใครถ้าใครไม่ทันคันนั้นขายไปแล้วนะครับคันนี้ สี่หมื่นสองร้อยสี่สิบสอง กิโล นั้นน้อยลงมาอีกประมาณ ห้าพัน แต่ราคาไม่ได้ต่างกันหรอกไม่ต่างกันแค่ ห้าพัน โลเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับเกียร์หกสปีดนะครับ อาจจะมืดๆนิดนึงเพราะว่าถ่ายในโชว์รูมฝนตกนะครับแต่ความสวยนะครับรับรองว่าไม่มืดนะครับไม่มืดแน่นอนสวยงามลงตัวนะครับแล้วก็ภายในจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่แล้วนะนะครับด้านด้านข้างอาจจะไม่ได้ถ่ายไปแต่ว่ารู้กันนะครับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเลยแล้วก็เป็น ดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วเป็นออปชั่นที่เพิ่มเข้ามาตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดปลายปีนะครับตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดปลายปีเป็นต้นมานะครับจริงๆหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย Fortuner ก็เพิ่งมาปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนโฉมปรับเปลี่ยนออปชั่นเพิ่มมา เป็นบางเป็นบางจุดนะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างนับตั้งแต่พวกกระจกไฟฟงไฟฟ้าเนี่ย ก็พวกกระจกออโต้ นะครับสี่บานเนี่ยก็เพิ่งให้มาในตัวตัวแรกปีสองพันสิบหกนะครับถ้าเป็นตัวแชมป์เมื่อก่อนก็ให้มาแค่บานเดียวอะไรประมาณนี้ซึ่งซึ่ง Fortuner เองเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยไม่ปล่อย ไม่ปล่อย full option เต็มเหมือนกับรถ พี พี วี ทั่วไปนะครับแต่เชื่อได้ว่านะครับแต่เชื่อได้ว่า ความความมาตรฐานนะครับการใช้งานที่ไม่จุกจิก นะครับใช้งานได้ดีอะไรพวกนี้ Fortuner เขายืนหนึ่งอยู่แล้วแต่ในเรื่องว่าเขาไปกงไปกักเนี่ยผมไม่เถียงหรอกนะครับ ขนาดตัว Legender เนี่ยก็เพิ่งให้ระบบที่ Ford กับ Mitsu เนี่ยให้มาประมาณแบบห้าปีที่แล้วก็เพิ่งมามีใน Legender นั้นแล้วไม่ว่ากันนะครับจุดขายของตัวละแต่รุ่นแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันนี่เป็นดิสเบรกนะเป็น เอ บี เอส นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับดิสหน้าหลัง นะถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะเป็นดิสดัมนะที่เรารู้รู้กันนะครับส่วนประตูหลังไฟฟ้าเองก็ให้มาโดยออปชั่นโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ คันนี้ไม่ได้มีแต่งสเกิร์ตเหมือนคันก่อนนะครับคันนี้คือล้นๆมาเลยนะครับล้นๆเดิมเดิม standard จากโรงงานมาเลยส่วนใครจะไปแต่งเพิ่มก็ค่อยว่ากันนะครับผมเพิ่มนี่ก็ยังไม่มีมัน <laughs> คันก่อนมีใยบวบให้คันนี้คือมาแบบมาแบบเดิมๆนะครับล้นๆ standard เลยภายในเป็นโทนสีน้ำตาลดำ นะครับบวกกับฝนตกเข้าไปกลายเป็นกล้องมืดไปแล้วนะตอนนี้ <laughs> สี่หมื่น กิโลนะครับหนึ่งล้านกับ ห้าหมื่น บาทหนึ่งล้านกับ ห้าหมื่น บาทสภาพการันตีให้ว่ารถสวยเดิมนะครับรถสวยเดิมโครงสร้าง ไม่มีขยับนะครับอาจพวกรอยตำหนิรอยขีดข่วนในรถมือสองมีทุกคัน นะครับโดยเฉพาะสีดำเองเนี่ยก็ต้องดูแลเป็นพิเศษแต่คันนี้ดีหน่อยก็คือรถมันยังไม่แก่มากนะครับรถปีสองปีสภาพเขาเรียกว่าพวกรอยสะเก็ดหินรอยอะไรเนี่ยคือว่ายังไม่แบบเยอะจนน่าเกลียดต้องไปเก็บสีฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ใครมองหาเล่น สองจุดสี่ วี ตัวนี้อยู่นะครับ save ตังค์ในกระเป๋าไปพอสมควรนะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับซื้อสดไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับต้องบอกกันในคลิปคลิปนี้ อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันที่เป็นรุ่นที่ขายดีสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ Fortuner สองจุดสี่ วี สีดำปี สองพันสิบเก้า นะครับสภาพสวยไมล์น้อยแบบนี้ฝากไว้อีกหนึ่งคันใครสนใจโทรมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนหรือไลน์มาหาสศักดาก็ได้นะ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับขออภัยในถ่ายที่ถ่ายทำอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับฝนตกเชื่อว่าถ้าพายุออกไปก็จะเจอกันกลางแจ้งเหมือนเดิมวันนี้วันอาทิตย์ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะครับฝากกดติดตามไลค์ subscribe และกดแชร์ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็การรีวิวเข้าใหม่ทุกๆวันทุกๆสัปดาห์กับสศักดาสวัสดีครับ